สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับ ผมกลับมาพบกับเพื่อนอีกเช่นเช่น <laughs> ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำตามสัญญานะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็จะรอคอยมากๆเลยนะครับ การโมแอมจิ๋วนะครับผมตัวนี้เป็น Gemaudio สองจุดหนึ่ง นะครับผม สองจุดหนึ่ง ก็คืออ่าเสียงกลางข้างละ ห้าสิบ แล้วก็เบสหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น สองร้อย วัตต์นะครับผม Gemaudio นะครับบอร์ดฟ้านะครับที่ผมชอบนะครับผมชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเสียงกลางเขาใส่อยู่แล้วนะครับผม ทีนี้มันก็มีชุดโมอะไรออกมานะครับผมแล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะทราบแล้วนะว่าโมตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ก็อีกหลายๆท่านก็จะยังไม่ทราบนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ผมก็ได้ไปช้อปปิ้งมานะครับผมนี่นะฮะ ไปช้อปปิ้งมาจากอ่าแอปออนไลน์นะครับผม Shopee Lazada นะครับ ก็ที่ได้มานะครับผม <coughs> จะได้มาเป็นคาปาสองตัวนะครับ ตัวนี้นะฮะก็อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า โวลต์สองตัวนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็ มี หนึ่งไมโครฟาราดสี่ตัวนะครับ สามจุดสาม ไมโครฟาราดหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ มี L สองตัวนะครับผมตัวนี้นะครับโมเสียงเบสนะครับผม แล้วก็ ศูนย์จุดสี่เจ็ด สองตัวนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง ไมโครฟาราดหนึ่งตัวนะครับผม แล้วตำแหน่งล่ะดูตรงไหนกันบ้างนะครับอย่างนี้นะฮะ เราก็จะมีโพยมาให้ดูนะครับผม โอ้ยไม่ใช่นะครับ นี่นะครับผม ทางร้านเขาก็ใจดีนะครับ ในการบอกตำแหน่งมานะครับผมว่าให้โมอะไรยังไงบ้างนะครับผมนี่นะฮะ อ่าคู่มือเกม สองจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกตำแหน่งเลยนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะ นี่นะฮะก็คือมีตำแหน่งบอกหมดเลยนะครับนี่ถ้าใครแคปไปก็เชิญเลยนะครับผม แคปไปได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะค้างไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะครับ อ่า เขาบอกครับถอดของเก่าออกแล้วใส่ของใหม่ไปได้เลยนะครับ C ที่ให้เป็น C ที่ไม่มีขั้ว ครับ L ก็ไม่มีขั้วครับใส่ด้านไหนก็ได้ฮะรายละเอียดหมดเลยนะครับตัวอย่างนะครับผมที่ได้ออกมามันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ภายในชุดหนึ่งไมโครสี่ตัวยี่สิบสองไมโครหนึ่งตัว สามจุดสาม หนึ่งตัว ศูนย์จุดสี่เจ็ด สองตัวแล้วก็แกน L จำนวนสองตัวนะครับ L ตัวนี้ก็จะเป็นหกสิบ อ่าไมโครเฮนรี่นะครับผม เห็นนะครับผม ลิงก์สอนท่อต่างๆนะครับผมก็จะมีนะครับผมมีนี่ครับผมมีไลน์นะครับแอดได้เลยนะครับ Facebook ก็เข้าไปตามได้เลยครับผม ดี ไอ วาย Audio ห้าสี่เจ็ด นะครับผม โทรด่วนนะครับคุณเด่นนะครับผม โอเคนะครับ อย่างนั้นเราก็มาดูที่ตัวบอร์ดเลยนะครับว่าเราต้องถอดอะไรตรงไหนยังไงยังไงบ้างนะครับผม อ่ะ ปึ๊บ มาดูกันนะครับผม <coughs> เดี๋ยวเราดูตามโพยเลยนะครับผม ก็ตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นนี่นะครับ ก็น่าจะเป็นของฝั่งนี้นะครับผม นี่นะฮะ โอเค ชุดเบสนี่นะครับ ก็มีทอดนะครับผม ตำแหน่งที่ทอดนะครับ ก็ข้างๆ op amp นะครับผม นี่นะฮะ ข้างๆ op amp ตัวนี้สองตัวนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับผม หนึ่งตัว C นะครับผม ตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ C ด้านในตรงนี้นะครับ ตรงติดซิงค์นะครับผม ตัวนี้นะฮะ หนึ่งตัว หนึ่งตัว สองตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ สองตัวนี้นะฮะ แล้วก็ ที่อยู่หน้า op amp นะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ นี่นะครับผม ตรงนี้นะครับ สีค่านี้นะฮะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ด้านหลังนะครับผม ตรงนี้หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับผม ตรงนี้นะฮะ อ่า ต้องแม่นๆนิดนึงนะครับผม แล้วก็มีอีกสองตัวนะครับ ด้านนี้นะฮะ ก็จะเป็นซิงค์ฝั่งนี้นะครับผม อีกสองตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็คือ C ตัวนี้นะครับผม C ตัวนี้ แล้วก็ C ตัวนี้ครับผม นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปถอดก่อนนะครับผม เราก็จะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยว L ด้านหลังนะครับผมที่ถอดออกนะครับ ก็จะมี L สองตัวนี้นะครับ L สองตัวนี้ แล้วก็คาปาของเก่าที่ผมถอดออกนะครับผม อันนี้ผมก็อุตส่าห์เอาใส่มาแล้วนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเอาออกนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปถอดออกก่อนนะครับ ไปกันครับโอเคนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมก็ทำการถอดอุปกรณ์นะครับผมต่างๆออกแล้วนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ประกอบไปประประกอบไปด้วยนะครับ L สองตัวนี้นะครับผมด้านหลังนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ที่ผมก่อนถอด L ผมถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันขวางเนาะ ถอดแล้วก็ใส่กลับไปคืนใหม่นะครับ <coughs> นี่นะฮะ L สองตัวนี้นะครับ แล้วก็ C นะครับผม นี่ครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราดูดีๆนะครับผม นี่นะฮะตำแหน่งนี้นะครับผม เดี๋ยวแคปไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ C ตรงนี้นะครับ ก็คือ C ที่มันจะไปเข้าที่ตัวชิปขยายนะครับผมฝั่งเบสนะครับ คู่นี้นะฮะ แล้วก็มีคาปาตรงนี้นะครับ คาปาตรงนี้คือมาจากชุดบลูทูธวิ่งเข้ามานะครับ ก่อนมาเข้า op amp นะ ก่อนมาเข้าพวก volume นะครับผม นี่นะฮะ ตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็มีชุดนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับผม เห็นไหมครับ อ่า ก็คือมีหนึ่ง สองนี่นะครับหนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่ ห้านี่นะครับห้าแล้วก็หกนะครับ เจ็ดแล้วก็แปดนะครับผมนี่นะครับ ชุด C นะครับผมอ่า เดี๋ยวเรามานับกันนะครับว่าเรามีกี่ตัวนะฮะที่เราได้มานะครับผม คราวนี้คือมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็ เจ็ดนะครับแล้วก็ แปดโอเคครับผมครบนะครับ <coughs> เช่นเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ L ด้านหลังก่อนนะครับผม L ใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับไม่มีขั้วนะครับผม นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับขาเขาได้ทำการขูดแล้วก็เติมตะกั่วมาให้แล้วแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วิธีรัดขาให้มันพอดีนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับเราก็จะวางให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับผมหรือว่าถ้าใครจะวางตรงๆก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะจะวางแบบตรงๆก็ได้หรือจะวางแนวนอนนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะวางออกเป็นแนวนี้เนาะ แนวแบบข้างๆอย่างนี้นะครับมันจะได้ไม่ชนกับอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเอาซิงค์มาใส่มันก็จะไม่ชนนะครับผม โอเคครับผมก็ ทำการดัดเลยนะครับ อ่านะฮะ เอาที่เราถนัดนะครับผมไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับ โอเคนี่นะครับพอได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับผมก็จะไปวางนะครับผมเป็นอยู่ประมาณแนวๆนี้เนาะ อย่างนี้นะครับผมรัดขามันพอดีพอดีนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำก่อนนะครับ นี่นะครับผมเริ่มสวยแล้วใช่ไหมครับอ่ามี L สองตัวแล้วนะครับผม ต่อไปนะฮะเราก็มาดูกันว่า ไอ้ตรงค่าตรงนี้นะครับผมค่าตรงที่เราทอดทอดทอดไปเนี่ย ไอ้ตรงนี้มันใส่อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปใส่ตัวที่มัน อ่าที่มันแบบว่า เงินน้อยๆก่อนนะครับมองง่ายๆก่อนนะครับก็คือสองตัวนี้นะครับผมนี่นะฮะ ฝั่งขวานะครับก็คือฝั่งชุดเสียงกลางนะครับผม ฝั่งนี้นะครับที่บอกสองตัวนี้นะครับใส่หนึ่งไมโครฟาราดทั้งสองตัวเลยนะครับก็คือสองตัวนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองเอา อันนี้มาวางนะครับสีมาวางโอเคไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวเราวางตั้งตั้งขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือหนึ่งไมโครฟาราดหนึ่งเอ่อทั้งสองตัวนะครับ หนึ่งไมโครฟาราดตัวนี้นะครับผม เอามาเลยครับสองตัวนะครับ อ่า ค่อยๆทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคครับผมหนึ่งฟาราดเดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับ ขั้วบวกขั้วลบไม่จำเป็นนะครับได้หมดนะครับผมต้องเป็นต้องเป็นอ่าไม่มีขั้วนะครับผม ถ้าใครอยากเอามั่นใจขายาวก็เอายาวไว้ฝั่ง ฝั่งชิปขยายนะครับขาลบไว้ฝั่งด้านนี้นะครับเอ้ยแก้ไขครับขาบวกไว้ฝั่งฝั่งด้านหน้าฝั่งวอลลุ่มนะครับขาลบเข้าที่ชิปขยายครับผมโอเคไปกันครับ นี่นะครับ เสร็จไปแล้วสองตัวนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ คู่นี้นะครับผมหนึ่งไมโครฟาราดนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไป ฝั่งเมื่อกี้ตรงนี้สองตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปครับผมเดี๋ยวเป็นคู่หลังนะครับ คู่ด้านในฝั่งนี้นะครับ ผมฝั่งนี้นะ ก็คือคู่นี้ที่เราบัดกรีทอดไว้นะครับ ก็ใส่หนึ่งไมโครฟาราดทั้งสองตัวเช่นกันครับผมตรงนี้นะครับ ใส่หนึ่งนะครับผม โอเค งั้นไปใส่กันต่อนะครับ คู่นี้นะครับผม ไป นี่นะครับ อีกสองตัวมาแล้วนะครับผม นี่นะฮะ อีกสองตัวนะครับมาแล้วนะครับ ก็คือคู่นี้นะครับผม คู่หลังตรงนี้ฮะ ก็คือคู่คู่นี้นะครับหนึ่งไมโครฟาราดทั้งสองตัวนะครับ ต่อไปครับผม ต่อไปก็คือ เดี๋ยวจะเอาสองฝั่งนี้นะครับสองตัวนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับผม ฝั่งซ้ายมือนะครับ ใส่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็คือ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับผม ใส่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับ เนี่ยเขาก็ให้มาสองตัวนะครับผม โอเค ไปกันต่อครับผม นะเรียบร้อยนะครับ ก็คืออีกสองตัวนะครับผมก็คือคู่นี้นะครับ ทีนี้ใช้ ศูนย์จุดสี่เจ็ด นะครับผม ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเหลืออีกสองตัวนะครับผม อีกสองตัวคือ ตัวตรงนี้นะครับผม ตรงนี้กับตัวตรงนี้นะครับ ตรงหน้าหลังระหว่าง op amp กับตัว volume frequency ของเบสนี่นะครับผม อ่า ตัว ตัวที่ติดกับ volume frequency นะครับ ตรงนี้นะฮะ ใช้ค่า อ่า สามจุดสาม นะครับ แล้วก็ตัวด้านในนะครับผม ตรงนี้นะครับ ใช้ค่า ยี่สิบสอง ไมโครนะครับ ก็ตัวนี้ ยี่สิบสอง ก็คือจะใส่ด้านในตรงนี้นะครับ แล้วก็ สามจุดสาม ใส่ตรงหลัง volume นะครับผม ไปกันครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผมก็คือนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับผมก็จัดวางให้เราทำงานง่ายนะครับผม ตรงไหนที่มันยากๆเราก็ทำใส่ไปก่อนนะครับ ตรงไหนที่มันง่ายๆก็ใส่ทีหลังนะครับผม โอเคนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้นี่นะครับ ใช้ หนึ่ง ไมโครฟาราดหมดเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ ยี่สิบสอง ตัวนี้ใช้ สามจุดสาม ตัวนี้ใช้ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ทั้งสองตัวนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็เหลือสุดท้ายนะครับผมก็คือ ใส่คาปาภาคจ่ายไฟนะครับ ด้านหลังนี้นะฮะ นี่นะครับ คู่นี้นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปหาตำแหน่งวางก่อนนะครับ ว่าจะใส่ตรงไหนดีนะครับ ไป นี่นะครับคาปลายที่ผมจะใส่นะครับสองตัวนะครับผม ก็คืออันนี้คือขาหลักของมันนะครับผมฝั่งนี้ก็คือขั้วบวกนะครับ ซึ่งมันจะต่อหมดเลยครับนี่ครับมีรูเทียบอยู่ครับผมนี่เป็นขั้วบวกนะครับแล้วก็ฝั่งนี้คือขั้วลบนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขูดปริ้นนิดนึงนะครับผมให้มันเห็นรอยลายปริ้นนะครับ แล้วก็ให้ให้ตะกั่วมันเชื่อมได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ชุดนี้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคนะครับแต่ผมขอขูดตะกั่วนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ ผมก็ทำการขูดปริ้นนะครับผมเห็นไหมฮะให้มีรอยปริ้นขึ้นมานะครับ เราจะได้บัตรจีได้นะครับ โอเคนะฮะฝั่งบวกนะเห็นไหมฮะคนที่เขาเขียนบวกไว้นะครับ ฝั่งบวกก็คือฝั่งที่แถบใหญ่ๆนี้นะครับสีเยอะๆนะครับผมฝั่งลบก็คือมีขีดแถบอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่แบบนี้นะครับผมบวกขายาวนะครับ นี่นะฮะ อ่านี่นะครับผม แล้วก็ขั้วลบ ตรงนี้นะครับ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับผมตรงข้างด้านหลัง นี่มันห่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ใหม่นะครับก็คือเดี๋ยวมาใส่ตรงนี้แทน นี่นะฮะให้มันอยู่ติดกันนิดนึงนะครับผมไปอยู่ล้นไปข้างหลังนิดนึงนะครับผมไม่เป็นไรนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขูดเพิ่มนิดนึงนะฮะเมื่อกี้นี้ไม่ได้ขูด ไม่คิดว่าจะใช้ตรงนี้นะครับ อ๋อใช้อยู่นะครับผมเดี๋ยวมาขูดตรงนี้อีกขาหนึ่งนะครับ แป๊บนึงนะครับผม โอเคนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ คู่นี้นะครับผมบวกนี้บวกนี้ลบนะครับแล้วก็คู่นี้ บวกลบนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขยับนิดนึง เดี๋ยวมันจะได้ใส่ได้สะดวกขึ้นนะครับ โอเค เอาแค่พออยู่นะครับเวลา อ่าเซตแท่นจับนะครับเดี๋ยว มันจะไปดันอุปกรณ์พวกนี้หลุดได้นะครับ นี่นะฮะ บวกลบนะครับบวก ลบลบ <coughs> บวกลบ ห้านี่นะฮะ อ่าผมยกข่าวไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราพลิกไปปุ๊บมันจะได้ไม่หล่นอ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ทำการเชื่อมแต้มไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราต้อง adjust อีกทีนึงนะครับ อ่านี่นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ติดแล้วนะครับแล้วก็ เชื่อไหมครับ เรากดให้มันตรงนะฮะเห็นไหมครับ โอเค ตรงนั้นนะครับอีกขาหนึ่งนะครับผมอีกตัวนึงนะครับ จิ้มไหมครับแล้วก็ดัน adjust ขึ้นมานะครับ อ่า แล้วก็อีกสองขาอีกสองขานะครับ อ่า เรียบร้อย นี่ ขายาวเกินก็ตัดทิ้งไปครับ ปึ๊บ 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 เรียบร้อย อย่าลืมเอาทินเนอร์มาเช็ดด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม อ่า โอเค เพื่อลืม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่อุปกรณ์โมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ มีชุด C นะครับผม ตามโพยนะครับ L นะครับ สองตัวด้านหลังนะครับ เป็นภาคเบสนะครับผม หรือภาคเบสนะครับ แล้วก็คาปาสองตัวนี้นะครับผม อ่า อันนี้ไฟผมทำไว้เองนะครับ เพราะว่ามันของเก่ามันหายไปนะครับ ไม่ได้หายหรอก มันไม่ติดหรือว่าที่อย่างนี้ฮะ หรือว่าผมเอาไปขึ้นบอร์ดไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะทำการใส่ซิงค์นะครับผม นี่นะฮะ ใส่ซิงค์แล้วก็ไป test กันนะครับผม โอเค ผมขอตัวใส่ซิงค์ก่อนนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม นี่นะฮะ ใส่ซิงค์เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ทุกตัวแน่นหนาดีนะครับ เดี๋ยวเราเอากาวร้อนไปหยอด เอากาวแท่งไปหยอดทับอีกทีนึงนะครับผม เพราะว่าเราไม่ ไม่ทำการ อ่า ทอดมันแล้วเนาะ เราก็คือจะไว้คงแบบนี้เลยนะครับ ก็กาวแท่ง กาวแท่งยิงเลยนะครับผม ติดไปเลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปต่อสายนะครับ แล้วก็มา test เสียงกันนะครับว่ามันดังหรือเปล่า โอเคครับผม ไปกันครับ โอเค ตอนนี้ต่อสายลำโพงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสียบแบตไปแล้วนะครับผม ก็เชื่อมต่อกับคอมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับผม อ่า อ่า เพิ่มเสียงกลางกันนะครับผม เกม Audio มันดีอย่างนะครับผม เวลาเราเพิ่ม volume นะครับ ถ้าเราปิด volume ทุกอย่างนะครับผม เสียงมันจะไม่ดังเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือขนาดแบบ main volume เราเปิดเพิ่มนะครับผม ดูนะฮะ อ่า โอเค ซึ่งเกมเนี่ยมันใส่อยู่แล้วนะครับ เสียงมันใส่แน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวเรายิงใส่พวกนี้ไปคือมันยิ่ง มันยิ่งวิงขึ้นนะครับผม สำหรับสายที่ชอบเสียงแบบ ใสๆนะครับผม
พุทธายะ
อันนี้คือเสียงเฉพาะนี่นะครับ
นะมะพะทะเวสสุวรรณโนมหาราชา รุ่งเรืองร่ำรวยโด่งดังเจริญก้าวหน้า ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเดชฤทธา
ใส่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเบสนะครับผม
เมตตามหามงคล หลวงพ่อช้าง
ผมผ่อนนิดนึงนะครับ
ท่านสร้างเอาไว้ เป็นที่พึ่งทางใจ ให้แด่สาธุชน
โอ้โห นี่คือเปิดเปิดนิดเดียวนะครับผม
ขาวรุ่งเรือง
อ่า ก็แสดงว่าเราต่ออะไรเรียบร้อยทุกอย่างใช้ได้นะครับผม โอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะผมที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับ ก็มาตามสัญญานะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ขอกันมานะครับว่า Gemaudio สองจุดหนึ่งครับโมอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ การช้อปปิ้งนะครับผม ด้านนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ อ่า เขามีบ้องหมดเลยนะครับ ด้านนี้นะครับผม Shopee Lazada นะครับ เข้าไปเลยนะครับ ว่าพิมพ์ว่าชุดโมนะครับผม เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ ชุดโมแอมจิ๋วนะครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูพละจำปิงปองด้วยนะครับผม ว่าผมจะมาสอนจะมาแชร์อะไรเพื่อนๆอีกนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย